โอ้โหอุ้ยอุ้ย เอาหน่อย เพื่อน โอเค มาครับ เห็นมีคนบอกว่าตอนนี้หนูพิษกำลังระบาดนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะ เป็นสาย AP นะครับ รูนก็เป็นประมาณนี้ ใช้แบบ Hail of Blades นะครับสำคัญ อันนี้สำคัญ สาย AP เป็นยังไงบ้างโหดปะ อันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ แต่ว่าแบบเห็นเขาบอกว่าฮิตกัน ระบาดระบาด ช่วงนี้ระบาด โอ้ติดพิษตายปะเนี่ยเพื่อน อย่านะเดนก้า ร้านดีๆล่ะเพื่อน เรียบร้อยเข้าตัว อันนี้คืออาการของ แบบปกติเลยนะ ที่แบบมี Twitch แล้วก็ช่วยป่าตี คือ jungle ต้องรัดดีๆหน่อยนะ ไม่ใช่ความผิดผมนะ damage มันเยอะนะ jungle อะตีที60-70นะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหมีเลสนี่ไงรู้เขารู้สูตรบัก เขารู้สูตรไง ให้เอามากดเลนนี่เอาเลนมากดเลนไง อุ้ยเคนธีรเดชมาอีกแล้วเหรอ เอาหน่อยไหมล่ะ เอาเคนเอาเคนเอาเคน เอาล่วงล่วงอย่างนี้ล่วงล่วง รอพิษร้านเลย บอง เรียบร้อย1คิวครับ สวยงามอ่ะแบบสวยงามอ่ะ ผมว่าได้นะช็อตนี้เดี๋ยวผม wind walk ไปแล้วให้ราคันตามตูดมา ดึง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  ดึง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  ดึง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  ดึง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  พิษนี่โดนพิษไป จากพิษน้อยไปแล้วไอ้น้องมาแล้ว ยกวาวมะพร้าวแก้ว วูบวูบวูบ พิษ โดนพิษไป พอได้นาชอทูนี่ความรู้สึกเหมือนแบบเล่น ADC ปกติเลยอะคือแบบยิงเร็วอะ คือมันยิงเร็วอะแต่ว่า โอเค ยิงเร็วแต่ว่าความแรงไม่มีนะความแรงขึ้นอยู่กับ 43มันเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวมาดูความแรงของมันดีกว่าว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ อันนี้ยังเป็นช่วงต้นเกมอยู่นะยังไม่ถึง late game เลยก็ถือว่าแบบแรงโคตรๆแล้วนะ คือถ้าเป็นช่วง late game นี่ผมว่าแม่ง อาจจะแบบเถื่อนจัดเลยอะ เดินเข้ามายิงปัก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 แล้วก็ระเบิด ตุ้ม โอ้โหไม่ใช่แค่เคนด้วย เยอะเลยเยอะเลย โอ้โหอุ้ยอุ้ย โอ้นี่มันช็อต แรงอยู่นะ อุ้ย โอ้โห easy solo queue เลยฮะ อีกอย่างข้อดีคือเคลียร์ creep ไวครับ ปกติ Twitch นี่เคลียร์ creep สู้คนอื่นไม่ค่อยได้ ดูอันนี้ดิระเบิดทีหายหมด <laughs> โกงโกงอยู่เนี่ย ผมว่าโกงอยู่เนี่ย ดึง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  ดึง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  ไปไหนอ่ะ แรงจัด ไปยิงเลย ในป้อมอะไรอ่ะสนใจที่ไหนอ่ะเฮ้ย โอ้ย เกมนี้มันป้อมไม่สำคัญครับ ไปแล้ว โอ้โห ดีป่ะเนี่ย ดีอยู่ กูขอระเบิดขอพิษหน่อยได้ไหม พุ่งพุ่ง โอเคสวย ขอซาวดนตรีหน่อย ตึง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  ไปแล้ว โอ้โอ้ยิงสลับยิงสลับสับเปลี่ยนยิงสลับสับเปลี่ยน จริงๆผมไม่ได้2ตัวนะแต่ผมห่วงคิวนิดนึง <laughs> โอเค น่าจะได้อีกตัวถ้ายิงดีๆ <laughs> แรงจัด โอ้ชิบหายแล้วอะไรบ้าง โอ้โอ้ โอ้โอ้ แรงจัดจัด อันนี้มันติดไปยังเนี่ย เดาโอ้โหมันยังไม่อันตินี่หว่า โอ้ my god คิดว่ามันติดไปแล้ว ก็ว่าแม่งดุ่มๆมาหาผมทำไม ไม่เป็นไรเอาไอ้นี่ก็ได้เฮ้ยได้ตรงนี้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 ได้ ไป ยิงสกัดโอ้โห โอ้โหโอ้ว้าวว้าวว้าวอุ้ยโอ้ผมตายว่ะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้ย คือ ตะกี้รอดอยู่นะ ไม่ได้ดี มีอันติเล่นใหม่ เล่นแบบนี้เรื่อยๆสนุกดีครับ <laughs> เจอหน้ามุดยิงเจอหน้ามุดยิง <laughs> เสียงช่างมัน ไว้ก่อน เล่นยากอยู่นะ เคนเนนเปิดจังหวะให้หน่อย เคนเนน โอ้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 โหโอ้โหว้าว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 ทะลุทะลุทะลุลวง ไปเหรอ อันนี้โยนนะ เฮ้ยจังหวะนี้ ยังไงดี ปังปังปังอุ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่ฟรีเท่าไหร่ดูละเดี๋ยวผมแบบไล่ยิงเขาคนเดียวเลยเนี่ย น่าทำอย่างนี้แต่แรก <laughs> ไปนั่งไล่ยิงคนอื่นตั้งนานยิงแต่ตัวแท้งอะยิงไม่ค่อยเข้าเลย คือสายนี้มันน่าจะต้องยิงแบบตัวบางๆอะ แบบเนี้ยตัวบางๆแบบเนี้ย ตัวบางแบบเนี้ย แรงอยู่อย่างนี้แรงอยู่ โอ้ชิบหาย เกือบตาย อุ้ยยีแฟดหลบทัน พอดีแรงอยู่นะ อุ้ยเหลือใครเหลือลินก้ากับผมเหรอ เคนเอ็น เกมพลิก หน่อยเว้ย มีอะไรเกิดบ้างบาลอนบาลอน ขอร้อง เบิร์ดบาลอนเร็วมาก อุ้ยระเบิดพิษ เอาหน่อย เพื่อน โอเค ตัวเดียว เออ เอาเว้ย สวย โอ้ ตึงตึง โอเค โอ้ยตึง